ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
พ่อป๊อปหลงรักหัวปักหัวปำหลังลูกสาวคนเล็กน้องปาลินเข้ามาอ้อน เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทางด้านสาวเป้ยปานวาดได้มีปัญหากับอดีตสามีป๊อปนิธิเกี่ยวกับเรื่องปัญหามือที่สามทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นแต่ภายหลังเรื่องดังกล่าวนั้นก็เงียบหายไปหลังหนุ่มป๊อปเองก็ได้ประกาศชัดเจนว่าเลือกฝั่งเมียหลวงอีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าระยะหลังนั้นทางด้านหนุ่มป๊อปและสาวเป้ยมักจะออกมาโพสต์รูปภาพอยู่ด้วยกันอยู่บ่อยๆล่าสุดทางด้านเพจ Instagram แฟนคลับของน้องปาลินได้ออกมาเผยแพร่คลิปโมเมนต์ความน่ารักระหว่างพ่อป๊อปและน้องปาลินซึ่งเป็นคลิปที่พ่อป๊อปนั้นกำลังนั่งดูทีวีทันทีน้องปาลินนั้นเห็นพ่อก็รีบเข้าไปอ้อนทันทีพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้จนพ่อป๊อปนั้นต้องหันมาเล่นด้วย ซึ่งงานนี้นั้นต้องบอกเลยว่าทางด้านชาวเน็ตนั้นก็มาแสดงความคิดเห็นกันว่าพ่อป๊อปนั้นกลับตัวกลับใจซุกเล็กซุกน้อยเพราะลูกสาวคนนี้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ